กราบเรียน ท่านนายกรัฐมนตรีที่เคารพอย่างสูง ในนามคณะกรรมการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ สืบเนื่องจากรัฐบาล มีนโยบายในการสนับสนุน และส่งเสริม ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการปรับปรุงและพัฒนา ระบบการบริหารงานไปสู่การบริหารจัดการที่ดี ตามหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส และตรวจสอบได้ จึงได้จัดสรรเงินอุดหนุน เพื่อเป็นแรงจูงใจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นเวลากว่า ยี่สิบสอง ปี จึงได้มีการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อรับรางวัลการบริหารจัดการที่ดี โดยกำหนดเกณฑ์ที่มุ่งเน้นให้มีการปรับปรุงและพัฒนา ประสิทธิภาพ การให้บริการสาธารณะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมัครเข้ารับรางวัลจำนวน สามร้อยห้าสิบสาม แห่ง และมีองค์กร ได้รับรางวัลจำนวน สามร้อยห้า แห่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัล ได้ผ่าน การตรวจสอบความโปร่งใส จากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานปปช สำนักงานปปท และกรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่นแล้ว จึงถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี มีธรรมาภิบาล ในวันนี้มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม จำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง และรางวัลชมเชยในประเภทต่างๆจำนวน สี่สิบสี่ แห่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผม ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลและโล่รางวัลให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหาร จัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่ผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและถ่ายรูปร่วมกันตามลำดับต่อไปขอบคุณครับ